หนึ่ง เอเอสภูมิ เตรียม พร้อม ใครสามเมื่อกี้ ไม่มีไม่ได้ เป็นไงยิ่งใหญ่ หนึ่ง หนึ่ง เอพีสามัคคี เตรียม พร้อม สามสี่
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจก็ต้องขอบคุณนะครับ เป็นเพื่อนๆของ หมวดพัชรพงศ์ นะครับและน้องๆของพัชรพงศ์วัฒนขำนะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่กับผมนำเรียนตั้งแต่ต้นนะครับพัชรพงศ์วัฒนขำนั้นเป็นผู้มีจิตอาสานะครับไปทำงานอยู่ บริการนะครับภาคสังคมอยู่ หลายที่หลายแห่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆน้องๆเยอะแยะเลยนะครับมาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นพิธี ไว้อะไรให้กับพวกเราชนนะครับ ขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็น พิธีทอดผ้า